สวัสดีค่ะ เคยเท่าจากจังหวัดสุรินทร์มาอยู่ทุ่งพระยาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ตอนประมาณเดือนพฤศจิกา ทีนี้มาอยู่ที่นี่ ห้า ปีนะไม่ได้เสียงไม่ต้องไม่ยุ่งกับใครเลย สบาย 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 หลังจากนั้นนะครับ ก็เราได้สัมผัสว่า เอ้ย ทุ่งพระยา ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่มีความพร้อมที่ไหนได้ เราเจอว่าทุ่งพระยาเนี่ย มีที่ดินเยอะแยะมากมายเลย แต่ชาวบ้านเป็นเจ้าของที่ดินนิดเดียวเอง นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเช่าที่ดิน แล้วก็เกษตรกรก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็ ทำได้แค่ ยูคา อ้อยน้อยๆ แล้วก็มันสำปะหลังส่วนใหญ่ ข้าวก็ได้นิดเดียวเองนะครับ เราเอาป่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 ายาง ยางปาล์มนี่ก็บางก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะสภาพมันแล้งมากเลย สภาพแล้ง แล้วโดยสภาพผู้คนนะส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับ ผมเห็นว่า การเมือง อ่า การเมืองมันเกี่ยวกับทุกเรื่องไง ก็เลย เราก็เลยมายุ่งด้วยนะครับ จากเห็นปัญหาของชาวบ้านเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เลยมาถึงมามายุ่งเรื่องการเมืองอีก เพราะว่าเห็นการเมืองเห็นชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาเลือกการเมืองเขาเลือกตามที่ คนรู้จักคุ้นเคย หนึ่งอย่างนะสองคนที่ให้สตังค์ นะครับ คนที่ให้สตังค์ บางคนก็เลือกยังยังเลือกคนที่ให้สตังค์เยอะอยู่ ทีนี้ ในฐานะที่ตัวเองมา เอาปัญหาเนี่ยจุดประเด็นให้ตัวเองมาออกทำงานร่วมกับชุมชนเนี่ยเป็นเรียกว่าเสือกชำนาญการพิเศษนะเสือกชำนาญการพิเศษนะ ก็เลย ต้องมายุ่งกับการเมืองด้วยนะครับโดย ตัวเองเดิมทีนั้นนะครับก็ยังไม่มีพรรคใดใหม่เท่ากับพรรคเพื่อไทยเนาะ พรรคเพื่อไทยในคิดใหม่ทำใหม่ของทักษิณเนี่ยนะครับสุดยอดมากแล้ว ทีนี้ หลังจากนั้นนะครับพอมีปัญหาปั๊บนะครับ ก็มีพรรคใหม่ขึ้นมาก็คือพรรคอนาคตใหม่ก็ ดิฉันฟังแล้วเนี่ย ฟังแนวคิดนะครับ ของธนาธรเนี่ยดิฉันก็ปิ้งเลยนะครับว่าอ๋อเรียกว่าต่อยอดจากทักษิณนะ ต่อยอดมานะครับไกลมากแล้วก็ จนสุดท้ายก็อ่ะโดนกลั่นแกล้ง ดิฉันก็ยิ่งแต่ไม่พอใจระบบ ที่โดนกลั่นแกล้งนะครับโดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยดิฉันไม่ชอบเลยไกลตรงนั้นก็ยิ่งแต่ตามมาอีกก็คือเป็นพรรค ก้าวไกล ฉันก็ยิ่งชอบใหญ่เลยนะครับตอนนี้ยิ่งชอบใหญ่เลยเพราะเห็นความฉลาดของพิธาแล้วก็แต่ละคนที่บรรยายอภิปรายในในรัฐสภาเนี่ย ดิฉันชอบมากเลย ชอบเขาเอาความรู้มาจากไหนความคิดมาจากไหนแล้วข้อมูลมาจากไหนลึกมาก นะครับแล้วกล้าหาญชาญชัยมากแบบซึ่งสสพรรคอื่นๆเนี่ยไม่กล้าขนาดนี้เลยนะครับ ไม่กล้าขนาดนี้ แล้วต่อมานะครับก็โดนแกล้งอีก ซึ่งเป็นความไม่ยุติธรรมเลยอะนะครับดิฉันก็ตามมาอีกนะครับ จนถึงเนี่ย รุ่นที่สามชั่วคราวแล้วก็รุ่นที่สี่ นะครับรุ่นที่สี่ก็คือรุ่นถาวรอีกก็คือ ที่หัวหน้าเทงเนี่ยนะครับ หัวหน้าเทงเนี่ยนะครับก็ไม่ได้จบเยอะนะครับแต่ว่าสมองเขาเกินเกินด็อกเตอร์ เกินความชำนาญการเขาคิดได้ลึกได้ไกลและละเอียดมากๆเลยนะคะ เขาลึกไกลละเอียดมากเลย ความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เสือกชำนาญการพิเศษคือเสือกไปทุกเรื่องเนี่ยนะครับจริงๆเราเลือกอันไหนก็ได้ถ้าบางคนคิดประโยชน์ส่วนตัวก็คือเลือกพรรคที่ให้สตางค์ใช้ นะครับให้เลือกพรรคเพราะว่าตัวเองขยันหาเสียงนะ นะครับถ้าเราเจรจาหาประโยชน์จากนักการเมืองนะครับ มันก็ไม่ได้แพ้กับหลายๆคนที่อยู่ตอนนี้นะครับที่มีที่ดินเยอะแยะมากมายมาปล่อยให้ชาวบ้านเช่าเอาไปไม่เองแต่ไม่ครับดิฉันมองภาพจังหวัด มองภาพชุมชนแล้วก็มองภาพประเทศด้วยนะครับที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยออกไปสู่สากลแล้วก็ทัดเทียมกับชาวโลกเนี่ยนะครับก็เลยฉันก็เลยต้องมามาอยู่กับพรรคประชาชนต่อไปแล้วก็สมัครเป็นสมาชิก ตลอดชีพไปแล้วเรียบร้อย ตอนนี้ดิฉันมีสิทธิ์เลือกตั้งที่ พื้นที่ เขตสามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ นโยบายนะครับเวลาฉันฟังเนี่ยนะฉันเป็นเกษตรกรนี่ แล้วก็ฉันเข้าข้างคนจนอ่ะไม่ใช่เข้าข้างหรอกนะก็คือฉันเบื่อที่จะเห็นคนจนอ่ะเบื่อที่จะเห็นคนจนคนโง่คนด้อยโอกาสฉันเบื่อมากเลย เมื่อฉันเบื่ออย่างนี้นะครับฉันจะต้องปราบปรามความจนความเบื่อ ความโง่ความด้อยโอกาสเหล่านี้ให้หมดไปด้วยการเลือก พรรคการเมืองและเลือกสส ที่มาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้เพื่อให้ลดความลดคนจนลดคนโง่ลดคนด้อยโอกาสนะครับลดความลำบากของประเทศไทยเนี่ยนะครับให้เหลือน้อยที่สุดถ้าหมดเลยก็ยิ่งแต่ดีแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกเอาแค่ลดน้อยที่สุดนะครับ เรียกว่าสามารถกระจายอำนาจกระจายรายได้กระจายงบนะครับจากส่วนกลางหรือจากยอดพีระมิดลงมาฐานพีระมิดให้ได้เฉลี่ยให้มันเป็นให้มันเท่าเทียมกันอันนี้ก็คือดิฉันจึงต้องให้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทั้งหมดทั่วโลกเนี่ยนะครับที่เป็นคนไทยเลือกตั้ง มาเลือกพรรคที่มันพอที่จะเดินตามไปกับกระแสโลกได้นั่นก็คือพรรคประชาชนนะคะ ชาวบ้าน ที่เป็นเกษตรกรเห็นไหม เราปลูกต้นไม้เสริมนะ ได้ไร่ละ ห้าพัน บาท ปลูกพืชบำรุงดินได้ไร่ละ ห้าพัน บาท เห็นไหมอันนี้เรื่องเกษตรอย่างเดียวนะแล้วเขาก็ดูแลเรื่องเขาดูแลอย่างยุติธรรมนะครับว่าไม่ให้เราเนี่ยต้องลงทุนเยอะแยะมากมายเขาช่วยทำให้เรามีโอกาสที่จะค้าขายได้กำไรที่ดีขึ้นนี่ก็คือแนวคิดของพรรคประชาชน นะครับในกรณีที่ พอคนแก่คนเฒ่าเนี่ยนะครับดิฉันแก่แล้วนี่ฉันก็อยากได้ เบี้ยยังชีพนะครับที่เขาเรียกว่าสวัสดิการเขาไม่ได้เรียกเบี้ยยังชีพนะครับเขาเรียกว่าสวัสดิการคนแก่คนเฒ่าผู้สูงอายุ นะครับก็คือ เข้าไปนะครับก็คือร้อยวันแรกเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มรับเลยนะครับเดือนละพันบาท หลังจากนั้นนะครับ ภายในสี่ปีจะต้องได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทโอเคไหม โอเคไหม ตอบเดี๋ยวนี้ตอบนะคะ แล้วทีนี้เด็กน้อยล่ะ เด็กน้อยเนี่ยนะครับโอเคตั้งแต่คลอดท้องเลยนะครับหาเดือนห้าเดือนขึ้นไปนะครับให้เงินช่วยเหลือ สามพัน บาทนะครับในเรื่องของการฝากท้องฝากครรภ์ นะครับพอเป็นเด็กเนี่ยนะครับตอนเดิมทีเนี่ยตอนนี้ก็คือรับไปแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยรับหกร้อยบาทอยู่แล้วนะครับ รับหกร้อยบาทอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะเพิ่มอีกนะครับให้ได้สูงสุดคือ หนึ่งพันสองร้อย บาทนี่คือเด็กน้อยก็ช่วยแก้ปัญหาให้ครอบครัวได้เยอะแยะผู้สูงอายุก็ได้ หนึ่งพันสองร้อย เด็กน้อยก็ได้ หนึ่งพันสองร้อย เพราะฉะนั้น ผู้สูงอายุที่เลี้ยงดูลูกหลานอยู่บ้านเนี่ย ก็ไม่ต้องเป็นภาระของกันและกันนะครับแค่ดูแลให้ลูกหลานได้ทำงาน นะครับแล้วก็มีมีการเงินมีเงินเก็บบ้าง มีโอกาสได้ใช้เงินบ้างไม่ใช่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องส่งให้ลูกส่งให้แม่ ไม่มีโอกาสได้ใช้เงินของตัวเองเลยสำหรับคนทำงานในประเทศไทยนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณเห็นใจมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะครับคุณต้องเลือกพรรคประชาชนให้ถล่มทลายเลยนะครับเอาเลยเขตละนะครับไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสสเขตแล้วก็สสบัญชีรายชื่อหรือนายกนะครับแล้วก็รัฐธรรมนูญนะครับที่ปิดกั้นประชาชนให้เข้าถึงการเมืองเนี่ยอย่างเช่นสวเลือกไม่ได้นะครับองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยประชาชนไม่ได้เลือกนะครับเหล่านั้นก็คือสิ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยขาดโอกาสแล้วก็เสียเปรียบมากเลยเอาอย่างเช่น คนที่รับเหมาเนี่ยสร้างถนนแล้วก็สร้างสะพานที่พระรามสองเนี่ยครับกี่ครั้งที่ล่มจมนะครับรัฐบาลไหน เห็นไหมจะเอาอีกไหม นะครับแล้วตอนนี้ตึกสตงถล่มเนี่ยเท่าไหร่กี่ปีแล้วกี่เดือนแล้ว เอาคนผิดแล้วยังเอาคนผิดแล้วยัง นะครับ แล้วก็ตอนนี้เอาไม่ใหม่อีกแล้ว เจออีกแล้วนะครับที่เขา รถไฟเครนอ่ะตกใส่รถไฟคนตายเนี่ยมาที่โคราชเอาความผิดไหนความผิดตรงไหนแล้วเขากระโดงเนี่ยทั้งที่กฎหมายเนี่ยนะครับไม่ใช่ศาลเนี่ย ตีไปแล้วว่า ที่ดินที่ดินเป็นที่ดินของรถไฟ คนที่อยู่ก็คือผิดหมด เอาความผิดใครได้บ้างเอาความผิดใครได้บ้างตอนเนี้ยเห็นไหม แล้วคุณดูที่ผ่านมาตั้งเยอะแยะมากมายหลายปีมาแล้วเนี่ย ชายแดนเขมร ให้เขมรมาอยู่ได้ยังไงจนเขมรเข้าใจว่าเป็นของตัวเอง แล้วหลักเขตตั้งแต่รัชกาลที่ห้าหายทำไมเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอตรงนั้นเจอตรงนี้ทำไมเขามีการเปลี่ยนแปลงจุดด้วยเหรอ แล้วบอกเพิ่งเจอก็มีอะไรกัน นะครับหน่วยงานราชการที่ดูแลเรื่องป่าขอบชายแดนเนี่ย แล้วก็ทหารชายแดนตำรวจชายแดนต่างๆเนี่ยทำอะไร ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับก็เพราะว่าปล่อยปละละเลยไง ซึ่งการเมืองเนี่ยซึ่งต้องไปเป็นผู้บริหารเนี่ย ไม่จริงไม่จัง ไม่เอาจริงไม่เอาจัง ไม่มองโดยปัญหารวมแล้วก็จะแก้ปัญหาให้ประเทศชาติจริงๆนะครับเราเอาเลยนะครับพรรคประชาชนปีนี้เอาให้เลยทุกเขต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสสเขตแล้วก็ทั้งสสบัญชีรายชื่อนะครับเพื่อให้บัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนเนี่ยเข้าสภามากที่สุดเลย เอาเลยเข้าเจ็ดสิบห้าคนเลยนะเอาให้เข้าเจ็ดสิบห้าคนไปเลย แล้วสสเขตเอาไปเลยสามร้อยคนน่ะ เอาไหมคะ เธอเท่าเอาอย่างนั้นนะเพราะจะจะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ยอยากจะเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลงสักที มาช่วยร่วมกันเปลี่ยนแปลงเลือกสสพรรคประชาชนนะครับขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ